สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ทาง Yellow การบัญชีนะฮะได้เปิดคอร์สอาชีพ outsource ทางด้านบัญชีรุ่นที่หนึ่งนะครับ เปิดไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาอบรม สี่ วันนะฮะคอร์สนี้เนี่ยเรารับสมัครมาตั้งแต่ปลายปี หกสิบสอง แล้วก็คือช่วงช่วงต้นปี หกสิบสามเนี่ยแหละคอร์สนี้ก็ได้ก่อกำเนิดขึ้นมาเพราะว่าคิดว่ามีคนสนใจที่อยากจะทำงาน outsource หรืองานอิสระแล้วก็เปิดขึ้นมามีคนมาจองนะฮะด้วยระยะเวลาอันสั้นเนี่ยห้าสิบท่านเนี่ยฮะในช่วงก่อนโควิดซึ่งโอ้เป็นคอร์สที่มีคนสนใจมากเลยเราก็ดีใจนะฮะแต่ผมปรากฏว่าพอเจอโควิดเข้าไปเท่านั้นก็จะมีลูกค้าอีกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ขอเงินคืนนะฮะแล้วก็ไม่ได้มาอบรมเพิ่มเราก็รับเฉพาะคนที่จองเอาไว้แล้วไม่ได้ขอเงินคืนนะฮะก็เลยมีเหลือมาอบรมหลังโควิดเนี่ยนะฮะก็ประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ท่านเท่านั้นนะฮะในคอร์สนี้ซึ่งมันก็ดีเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องเว้นระยะห่างในการนั่งอบรมด้วยนะฮะก็พอดีเลยพอเหมาะพอควรสำหรับการเปิดอบรมแบบช่วงที่ต้องระวังโควิดนะฮะในการอบรม สี่ วันที่ผ่านมาก็ถือว่าน่าสนใจและตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าอาจารย์เจี๊ยบก็เอาประสบการณ์จากการที่ออกไปทำงาน outsource กับผู้ประกอบการในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมาที่เราออกไปหน้างานเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบก็เอาความรู้และประสบการณ์เนี่ยเขียนลงไปในแฟ้มอันนี้นะฮะอันนี้แฟ้มอบรมคอร์ส outsource ของทาง Yellow นะเป็นแฟ้มนะฮะเราได้มีการรวบรวมเอกสารจริงเนี่ยเข้าไปใส่ในแฟ้มก็จากประสบการณ์จริงเลยหน้างานจริงของอาจารย์เจี๊ยบที่มีลูกค้ามาเนี่ยน่าจะเป็นหลักร้อยรายเลยนะฮะสำหรับงานที่เราออกไปหน้างานนะฮะก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาเล่าให้ฟังผมยืนฟังแล้วก็เป็นผู้ช่วยในการสอนด้วยก็รู้สึกว่าได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นเลยผู้เรียนก็รู้สึกประทับใจกับการเรียนเพราะว่าเป็นประสบการณ์จริงที่คุณหาเรียนไม่ได้ง่ายๆหรอกในคอร์สในปัจจุบันนี้นะฮะเราคิดว่าไอ้ความรู้ที่เรามีเราก็ใส่ไปเต็มที่ไม่ได้กักความรู้อะไรเลยเราต้องการสร้างทีมงานเพื่อออกไปทำงาน outsource กับทาง Yellow ด้วยเผื่อลูกค้าผู้ประกอบการเนี่ยมาจากทั่วสารทิศเนี่ยเราก็ไม่สามารถเดินทางไปได้เราก็อยากได้คนในพื้นที่ซึ่งก็มีคนมาจากหลายจังหวัดเลยนะฮะที่มาอบรมกับเรามีลูกค้านะฮะมาจาก สิบเก้า จังหวัดเลยนะฮะสิบเก้า จังหวัดนี้อาจจะมีบางจังหวัดซ้ำๆกันบ้างแต่มีทุกภาคเลยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันตกภาคตะวันออกและก็ภาคกลางมีครบทุกภาคเลยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมคาดหวังอยู่แล้วว่าอยากจะได้คนทุกๆพื้นที่เลยในคอร์สนี้ก็มากันทุกพื้นที่นะฮะแล้วเราก็จะส่งงานให้กับคนที่พร้อมเพราะว่าได้มีการลงประวัติกันไว้มีการสร้างกลุ่มไลน์เผื่อสนใจไปทำงานรับงานได้เจอปัญหาอะไรก็มีการถามตอบกันในไลน์นะฮะอยากจะสร้างทีมงานแล้วเราก็ได้และได้ทีมงานแล้วจากการเปิดอบรมในครั้งนี้นะฮะนอกจากนี้ในตอนจบของ คอร์สนะฮะเราก็ได้มีการแจกสร้อยข้อมือทองคำนะฮะหนึ่งสลึงสองเส้นให้กับผู้โชคดี ซึ่งผู้โชคดีสองท่านนี้นะฮะก็เป็นผู้โชคดีที่ผมรู้จักอีกเช่นกัน ก็คือคุณณัฐพลนะฮะซึ่งเป็นลูกค้าที่เคยมาคอร์สปิดบัญชีกับทาง Yellow นะฮะแล้วก็เจอหน้าเจอตากันทาง Facebook อยู่บ่อยๆนะฮะคุณณัฐพลแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณสุกัญญาซึ่งเป็นแฟรนไชส์สำนักงานบัญชีของ Yellow อีกเช่นกันฮะสองท่านนี้เนี่ยก็เป็นสองคนที่เรารู้จักอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ได้จับฉลากจริงๆแล้วมีคนได้ก่อนหน้านี้ด้วยนะคือคุณกฤษกรแต่คุณกฤษกรไม่อยู่ในตอนที่เขาจับรางวัลก็เลยพลาดไปรางวัลนั้นไปตกสู่ผู้ที่กำลังยืนอยู่ในงานพอดีนะฮะก็สองท่านก็โชคดีไปนะฮะแล้วก็คอร์สนี้มีความสุขกันไปได้ความรู้ด้วยนะฮะแล้วก็ได้ประสบการณ์ต่างๆแล้วก็กำลังจะได้งานในอนาคตด้วยถ้าเกิดเรามีงานเราก็จะส่งให้นะครับสำหรับแล้วคอร์สต่อไปมีอีกไหมคอร์สอื่นๆของ Yellow เนี่ยเห็นลงคลิปแล้วอยากจะมาเรียนต่อช่วงนี้ว่างพอดีก็ตอบเลยนะฮะมีครับอาทิตย์หน้านี้เองอาทิตย์หน้าคือเสาร์อาทิตย์หน้านะฮะมีการเปิดอบรมในคอร์สนี่ครับธุรกิจซื้อมาขายไปก็คือทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express นะฮะใครที่อยากจะทำบัญชีเป็นอยากจะดูเอกสารเป็นลงบัญชีด้วยโปรแกรม Express เป็นนะฮะรู้เรื่องภาษีพื้นฐานเนี่ยที่จะสามารถเอาบิลไปลงบัญชีได้เนี่ยนะฮะคอร์สเนี้ยเราเรียกว่าคอร์สทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express เปิดเป็นรุ่นที่เก้าแล้วนะฮะก็ขอให้มารีบจองกันเลยนะฮะวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้แล้วก็คืออาทิตย์หน้านี้แล้วเหลือเวลาอีกห้าวันเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดสนใจก็จองกันมาเลยครับท่านละ หกพัน บาทนะครับเพราะเรายังรับได้อีกประมาณห้าท่านตอนนี้มีจองกันมาแล้วสิบกว่าท่านนะฮะยังรับได้อีกห้าท่านเผื่อใครสนใจเป็นเด็กจบใหม่นะฮะหรือกำลังจะไปสมัครงานคุณต้องมาคอร์สนี้แล้วจะได้ทำบัญชีเป็นนะครับสนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง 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 หก หก เก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท Yellow Training นะฮะรีบจองกันมาด่วนนะฮะรับอีกห้าท่านเท่านั้น